รอบสองมันจะเด้งเลย
น้องไล่
พอน้ำเดือดเนื้อลงไล่เนี่ย
พ่อลอง
โอ้ยมึงก็ยังพอมัน
โอ้ยกินตับกินตับไปแสบโอ้ยกินตับ
นี่เนี่ย
โอ้โห
จะลองเห็ดเจียวอีกไหมมาสั่น
อ้าว มา
ไปปุ๊บ
ไปลองเลย โอ้ปวด
เหมือน
ส่วน
เหมือนไอ้ญี่ปุ่นนะ
โอ้
มี
เอาอะไรมาน้องเบา
เอาไป
มีเนื้อน่องลาย
โอ้ซื้อมาสามโลเหรอ
สามโลเนื้อน่องลายมีเสือมีแล้วก็
โอ้ย เอ็งดีว่ะเอ็งดีกว่าทุกคนทั่วไอซีบุกรนั่น
มีนี่นี่ว่ากลับไปรับมันเดี๋ยวพาพา
บ่
ดูครับเมนูเด็ด
พาเนื้อมานี่ก่อน
วันนี้
เนื้อเขาเขามีกระเขาเขามีกระดูกให้แถมมาด้วย
เนื้อสามโล โอเค
ลวกจิ้มน่องลายนะลวกจิ้มน่องลายนะ
ใช่บอกเขาไหมว่าบอกไหมว่าพี่รองสั่ง
แล้วก็ซอยจุนะ
บอก
เออ
เลยแน่นอน
นี่
เนี่ย
อยู่แล้ว
เจ้าซิมันสุดยอดไม่ได้ชกก็เลี้ยง
โอ้เจ้าซีมาแล้วครับวันนี้
เออ เออเดี๋ยวผมว่า
ถ้าหลองถ้าหลองบอก
บางคนไม่เคยเลี้ยงคือใคร
ตั้ง
ไอ้ยามิน
ไอ้
หลายคนหลายคน
เอามาสามโลเลยเหรอ
สามโล
เอาครับเตรียมครับ
ไปลุย
โอเคครับ
เตรียมลุยครับเตรียมลุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนั้นเรื่องนั่นไหนกันมันสั่งมาอยู่แม่นั่นนะ
โอ้นี่เด้โอ้ยไล่เหมือนเลยว่ะ
ว่าทำไมข้างหลังจะหมดไหม
ข้างหลังกระดูกพ่อจะกินบ่
กระดูกอันนั้นอีกอันนั้นอีกมันอันนั้นอีกอันนั้น
อันนี้คือเนื้อต้ม
ไฟมาไฟไฟ
โอ้ยผู้สั่งก็ได้
ไฟลวกไหมลวกจิ้มไหม
มันมีอยู่เราซื้อมาอยู่นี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 ่
อันนี้คือเครื่องในอย่างเดียว โบแมนโบแมน
นี่
ว่าเนียน
โอ้ยตายเอ้ย
อันนั้นต้มมาแล้ว
โอ้เขาบอกแห้งจังวะรุนแรงคน
บ่บ่แห้งครับบ่แห้ง
ปาด
เฮ้ยผมบอกดูครับดูคุณอ่ะคุณป้า
อืม
ด เจ้าอยู่ที่เป็นเพิ่นบ่เฮ็ดโพดให้เกิดแต่เลี้ยงนะ
เนื้อลายเหมือนเลย อ๋อ
มื้อนี้ก็หวานปากคือเก่าล่ะครับหวานปากคือเก่า
ปากเข้าแล้วครับ เมื่อนี้ผมเช็ดลวกกินซุปเปอร์เทากินเด้อนี่มันเป็นนัว
ไม่ใช่
ครับครับเด้อ
เอาที่ใส่ชูรสอยู่บ่
ขับใส่ตัวเนาะลวกกิน
ใส่หน่อยพอละครับ
นี่เอาไม่ใกล้ครับตาก็ไม่ใกล้ครับ
เว้ยพอละ พอโอ้ยแมนเมดออกเมดผมพอมึง
วู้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 
ตายแล้วพี่น้อง
แซ่บ
โอ้ยอูอังน้ำเลยมันทั้งรถดีทั้งชูรสไหม
แซ่บได้หลายแซ่บหลาย
ชูรส เอาบ้านนี่
เดี๋ยวคุยไว้กินจะคนจะหา
บ่ได้บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
เฮ็ดเจ้าเพียได้ลูกเอ้ยเฮ็ดเจ้าเพียนะเอา
มา
นั่งก่อนนั่ง
มาครับมาใกล้ครับ
เอาเจ้าเพียไป
เอามีนมาดูครับมีนมา
นั่งมึงอ่ะ
มีไหมมีไหมเฮ็ดเจ้าเพียเจ้าเพีย
ลุยเลยน้องลุยเลยลุยเลย
เจ้าเพีย
ใส่เลย ลวกจิ้มเลยใส่ลวกจิ้มเลยไม่ใกล้
เอาพี่เฮ็ดจังซั่น
เห็นลวกใส่จิ้มเขาก็เอาแก้วนี่เลย
ฮะ
เสียผมรวดแซ่บ
แม่นอยู่บ่คือบ่เฮ็ดเจ้าจำจูเลย
เนี่ย จำไม่ได้มึงนี่ตบตบมึงหน่อย
เอาได้เนาะสูตรใส่เอ้ยอย่าไปทิ่มไหมล่ะ
พอ ทิมเลย
ทิ่มมันเลยนี่
ทิม
พี่น้อง
นั่ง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 
พอใส่หลายไปเลยมิน แซ่บ
เอา พี่เพื่อเพียไปไหน
ทิมไหม
โอ้ยของแซ่บเลยนี่แม่
เอาไปเอาไปเอาไป
ตาย นี่
เอาทั้งหมด
อะไรก่อน
เอาไม่ทิมขยะเลย วันนี้ต้องมาอยู่ที่เล็กก่อนเลย
บอลจับเสียไปใส่ไปเนี่ยเอาไว้
เอาเอาลง
อย่าเอาใส่ได้อย่าเอาใส่เด็ดขาดเพราะเรามันหลายแล้ว
บ้านบ้าน อาจารย์เห็นที่นี่ไหม
เออนั่นไปเลย
เพราะเราเพราะเราใส่
ไป
อาจารย์เห็นที่เห็ดข้อนห้อนไหม
กี่ม้วนเออเจ้าเอาเลย เอาไปเลยโอ้
เอาอาจารย์เห็นเจ้าเขาเดี๋ยว
มามาเข้ามาเข้ามา
แซ่บ
ลองเรียบ
นี่แหละมันดีแซ่บ
ครับครับ
มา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 
ไม่รู้อาจารย์จะปรุงเลย
มาหันซอยกัน
ผมเหม็นตึบเลยว่าอาจารย์เหม็นครับ เหม็นไหมอาจารย์ ต้องเอาน้ำหยอดตั้งหน่อย
ไปร้านนี้รู้จักไหม
โอ้เหม็นที่ผายเลย
มันก็
อาจารย์เพราะเรามันผมวันเหม็น
ทีมนี้ทีมนี้แฝดนรก
ซ้ำกินขี่เนาะ
ทีมนี้
ขี่มั่วเนาะขี่กล้วย โคตรโหดเลยวะ เอามาหยิบที่ผาย
ว่าบอกคนว่าเออ
น้ำดีๆก็ดีแล้ว
ยาสักวัน หันหัน
เอาขี้มันใส่ไปดิ
หันระยะไปกินกินสักวัน
ปาดคนรอกินซอยจุ
หันระยะวัน
ปาดเนื้อบ่เอาไหมจังไดจัง
โอ้ยเอ้ย
โอ้ย
อ๋อมันก็หันระยะ
เนื้อบ่เอา เนื้อบ่เอาแต่เอาแต่เนื้อน้องไล่มาบัดเนี่ยก้อยบ่เฮาสิแซ่บบ่เด้
นี่แหละต้องไล่
พี่
นี่เสือ
กันไปได้
เออซอยเสียซอยเสียเลยบัดนี้
ห้ามรอบสักวันน่ะนะ
เสือ โอ้แผนกซอยพุ่น โอ
แผนกซอยแผนกซอย
อัน้นี้อันนี้จะดอง
อันนี้แผนกลอกกินได้ป่ะน้อง
น้องเบิ่งพี่น้อง
ไอ้พวกนี้
โอ้พุ่นน่ะ
เหมือนเหมือนไอ้ญี่ปุ่นนะอิซากิเอออิซากิ
โอ้ มาเด็กๆมากินลาบก้อยพี่น้อง
อุกาซาวาระ
ก้อยไม่ได้ก็นี่
มันหิวจัดเลยครับ
ปอดบักเจเด้จัน
บ่ไปเลยใจให้หิวจัดเลย
ปอด อยู่ อยู่ว่าด้วย โอ้โห
ใช่เหรอ
มาเฮาเนี่ยลวกก่อนบ่หรือว่ารอรอแป๊บนึงก่อน โอ้เกี่ยวอาจารย์ไหมลองมันก็น่าเนื้อลายนี่ไหม
จัดเลยบัง
เนื้อลายกรอบเลยเหรอ
ลองดูเนื้อลายหน่อย
กินที่เพลงกรอบเลย
กินเข้าไป
ต้องสามสิบสี่ครับ
แก้วเทศดิบ
เอา
น้องเอ้ยเบิ่ง
เนื้อลายกรอบเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายื่น
เปลี่ยนได้แก้ว
แก้วมา
ผีไม่วะ
กินอะไรเนี่ย
เจียวแซ่บ อืม
ตอนแรกมึงเป็น
เจียวแซ่บเจียว
ใต้ ใต้ก็ใต้เพชรบุรี
เดี๋ยวค่อยเอา
อืม
นู่นแข่งนู่น
อ๋อซื้อ
สวยสวย
ซื้อใต้ใต้
เผ็ดเดือดครับ เจียวพันด้วยเนาะ เผ็ดเดือดแล้วใครเนี่ยชื่อต่อมือชื่ออะไรครับ
สไนเปอร์ครับ
สไนเปอร์
ชื่อต่อชื่ออะไรชื่อ
ไนเปอร์สไนเปอร์
อังกอร์
อืม
ชื่อเล่นชื่ออังกอร์นะ
สไนเปอร์แล้วใครเนี่ย หันมานั่งนี่มานั่งนี่เอา
ด่วนเก้าเก้าครับ
ด่วนเก้าเก้าครับมีแต่เสมอกับแพ้
ที่เล่นมันชื่อ
ย้ายมาพลังใหม่เลย
อืมไปมั้ง
ทานทานครับ
เจียวเราเสียบอยู่อ่ะ
เจ้าจีเอาดิเจ้าจีดิ
เจ้าซิม
อ๋อ
โอ้เจียวเราเสียบอยู่
อังกอร์
ครับ
กูก็ย้ายพลังใหม่กูก็ย้ายพลังใหม่
อืม
ดูพี่ดอก
เฮ็ดเฮ็ดน้ำจิ้มน้ำจิ้มเฮ็ดเจียวเดียวจริงก็เฮ็ด
มีท่านเขาทิ้งขยะแล้วเห็นซ้ำมันอยู่ในขยะนั่นยังไงมาจากขยะ
เออ
นี่ไงซ้ำมัน
ไม่อร่อย
ไงมาจากขยะ
เป็นเอาไป
อยู่ในขยะเนี่ยไม่เห็น มันทิ้งขยะมันก็เลย
เลยเล่นตู้เลยไหม
โอ้พี่ไอ้เริ่มศูนย์เลยพี่ไอ้
เป็นน้ำหนึ่งอะไร
ว้าว
เอาถ้วยไอ้น้ำพริกมาหน่อย
บ้านรวย
พุทธถ้วยแก้วอยู่
บิ๊กนะ
มาใส่แก้ว
มันจะลองเห็ดเจียวอีกไหมมาสั่น
มา
ไปกู
ไปลองครับ
อย่าอมน้ำปลาเด้อพวกเรา
ว่าสูตรมันซ้ำนี่ไม่ต้องเฮ็ดอะไรลูก
เนี่ยเราจะนำมาลวกนะ
ครับ อันนี้ก็จะเนื้อลวกครับลวกลวก
อันนี้ก็ลวกนะ
ลวกคือว่าลวก
มีเหี้ยอะไรตัวนั้น
น่องลายน่องลายพี่น้องเบิ้งตากล้องเข้ามาใกล้
ไปสามยกดีที่สุด
แขกเข้ามาใกล้ลูกเห็นบ่
พยายามต่อยสามยกดีที่สุด
ลวกน้ำร้อนนะครับ
ลวกกับน้ำร้อนด้วยนะ
ไม่ต่อยเยอะ
น้ำร้อนครับ
มันมันก๋วยเตี๋ยวที่เขาตักถึงใส่
ถ้ายกเหนื่อยด้วย
นะครับอันนี้คือลวกเข้าไป
น่ากี่ห้ายกจบเลย
ผมว่ามันบ่น่าท่านใจผมว่ะเพราะผมเป็นคนใจร้อน
โอ้โห
เอาลงทำ
นี่
เออไม่ใช่
โอ้โห
นี่คือลวก เนื้อลายแล้วคนเลยครับตากล้องเข้าไปใกล้เราแช่ไว้ก่อน
อืม
เราแช่ไว้ประมาณหนึ่งนาทีมันก็ทำให้เนื้อเด้งเลย
มันห่อนเนาะ
แมนน้ำมันนวลๆว้าวอันนี้เขาเรียกว่าลวกอุ้ย
กูสนใจแล้วกูยกตับผู้เดียวเลย
ถ้าผมเริ่มยกแล้ว
ทำอยู่ไหมครับทำยังไงนี่
มันมีช้อนไหมนะมีช้อนไหม
ตาได้แล้ว
สอนใจดีนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งมาเนี่ย เจ็บเบิ้งทางคุณเบิ้งมาเนี่ยพี่น้อง
ตับหวาน
อืม
เต็มไปเมดมาเนี่ยพูดนะพี่ไอ้ก็กินครับ
เจี๊ยบ
แซ่บครับ
เอาแซ่บป่ะกินสิแซ่บเลยเย็บแล้วออกนะเย็บแล้วออก เอาผักมาเนี่ยผักซอยหรอป่ะ
หลายคนแล้วนะ
เจ้า
ไปเขา
เจียวแซ่บครับอ่ะลองสิมึง แตกต่างกับเจ้าบ่
แต่มันเริ่มมันแผนกหันเขาไม่จบให้เรา
ไม่ต้องเอาขี่มันใส่หลาย เอาอีหลีแล้วมันแตกต่างกัน
เรา ด้วย
มาเอาถ้วยมาถ้วยสีแบงแก้วให้บักจ้อยแซ่บ
เออนั่นละเอาละเอาละเอาไปเอา
โอ้จอยวันฉลอง
เออเด้อ อันนี้แก้ววันฉลองทำเองอร่อยมาก
เดี๋ยวมันตรงมาทางนี้รู้แต่ว่า
เราจะบอกดู
ตำหมูยอ
จะได้บวกกับบวกตัว
ตำป่าพี่ตำป่า
อ่าพอพอพออันนี้ไป
อ๋อไก่ยอ
จำใช่มันต้องเสียบ
จาน
อืมแก้ววันฉลองเฮ็ดเองพี่น้อง
เอาเนี่ยแก้ววันฉลองเด้อ
แก้ววันฉลองเอาไทยไปหาพระเยซูรวดเนี่ยจะเห็นเกิดน้ำซ่าอะไร
ลูกชายพี่หลง ใครวะ
เอาพระเยซูรวด
อ่ะจอมที่รอบที่เป็นต่อยี่สิบแทนวะ
ลองจำแก้ววันฉลองเบิ้งบ่เนี่ย
ครับผม
ถ่ายคลิปเนี่ยโอ้เศร้าตับเลยบ่
มักตับครับมักตับ
มักตับมักเบิ้ลละเจ้าเลี้ยงตับตับตับ
ตับซื้อตับซื้อ
มาเป็นไง เป็นไงบ่เนี่ย
อืมแซ่บ
แก้วแซ่บป่ะ
แซ่บครับ
ป้าวันนี้เด้อบ่เนี่ยเฮา
เอา
โอ้
เจ้าเจ้าเจ้า
นี่ของแท้ของแท้บ่เนี่ย
น้ำปลาสิด้วย น้ำปลาสิด้วย
เจ้าเจ้าแฟดไปลูก
อันนี้แจวไว้เที่ยวจะหลงนะนี่แจว
มันขาดน้ำปลาน้ำปลา
เราสองข้าว
เอาดิแซ่บบ่ลูกบ่ตรง
ข้าวเยอะ
บ่
เงา
เอาน้ำปลาใส่อีกสักหน่อยมันว่า
เออมันต้องสิ เรียกไปนะสู้มัน
กินข้าวกินข้าว
อันนี้ก็ลูกเบาไหมดิ
บอลเนี่ยอันแบบ
ว่างเดียว
ขอบคุณนายที่ฉลองนะครับนักมวยสองเจ็ดสี่ครับ
เออ โอ้ย
ครับเอาปิ้งปลาเจ้าบอง
โอ้คือ โอ้
ตำปลาใหม่ด้วยครับขอบคุณครับ
แม่มึงเอ้ยลูกบอกแว่น
ว่าเนี่ย
ไป
ต้มต้มไปเบิ่งเลือดเลย
อย่าไปรั
นี่ละบอนไซ นี่แหละลูกเพื่อนนี่แหละนี่แหละลูกเพื่อน นี่แหละบักท่องบักท่องขาดพ่อขาดแม่มัน ไป
มาแล้ว มวนเลย
เลือดไหล
อาซิมึงด้วยแบบ
เอาไปแบบจิ้มดิ
ดูครับตากล้องครับ
ก้อยเลือด
ก้อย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 เอา
แบบจิ้มดิ เอานั่นแหละไอ้
ก้อยเลือด อืม
บ่ขม
โต
พันพอดี ใช่ปะ
อืม
พอเลย เอ๊ะ